สวัสดีค่ะทุกคนจะมาพาทุกคนมาดูวิธีการนึ่งข้าวแบบบ้านๆของเรานะคะ ยังใช้เตาฟืนอยู่นะคะ อาเตาฟืนนะคะใช้ฟืนใช้อ่าไม้แห้งนะคะอ่ามาเป็นเชื้อเพลิงนะคะ นำใช้เนื้อแห้งไม้แห้งนะคะ ไม่ใช่เนื้อแห้งไม้แห้งนะคะ มาเป็นเชื้อเพลิงในการดังไฟจุดไฟเรานะคะ นะคะเป็นครัวแบบบ้านๆเรานะคะนี่ค่ะ อ่าไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ จุดไฟนึ่งข้าวนะคะ โดยใช้ฟืนนะคะ ทุกคน นะคะดูนะคะ ยังใช้แบบบ้านๆนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะใช้ตัวเตาไฟแบบบ้านๆเราเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่ ไก่ที่เลี้ยงไว้นะคะ ไก่ที่เลี้ยงไว้นะคะ อ่าก็อ่ามากินข้าว ร้อนทุกวันนะคะก็มาขอกินข้าวร้อนทุกวันนะคะ อ่าก็เป็นเตาแบบบ้านๆนะคะ เตาแบบบ้านๆไม่ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะ ยังใช้เตาไฟอยู่นะคะ ก็จะมีควันไฟนะคะ จะมีควันนะคะ มีควันฟุ้งไปทั่วเลยนะคะ โดยการใช้เตาฟืนนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นเตานะคะ นี่จะเป็นเตาไฟที่เราใช้นะคะที่ นี่ อันนี้จะเป็นหม้อข้าวนะคะ หม้อข้าวที่เราใช้นะ นึ่งข้าวนะคะทุกคน หม้อข้าวนี่จะเป็นข้าวเย็น ใช้เตาแบบบ้านๆไม่ได้ใช้เตาแก๊สเตาอะไรนะคะใช้ฟืนใช้ไม้แห้งเป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟอ่อยไฟให้ ให้ติดนะคะ ทุกคน อ่าใช้ชีวิตแบบ บ้านๆเรานะคะ อ่าใช้แบบชีวิตแบบบ้านๆยังไม่ได้อ่ามีการ ใช้แบบอ่า จุดเตาแก๊สเตาอะไรนะคะ อ่ายังใช้เตาฟืนเหมือนเดิมค่ะใช้เตาฟืนนะคะ นะคะเพราะว่าวัตถุดิบเรามีเยอะอยู่ค่ะ วัตถุดิบเรามีเยอะอยู่ก็คือ ไม้แห้งไม้แห้งเยอะอยู่นะคะ ก็เลยใช้ไม้แห้งไปก่อน ใส่ประโยชน์จากไม้แห้งให้เป็นประโยชน์นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ